ข้าวเหนียว ทุเรียน มากินข้าวเหนียวทุเรียน เข้ากันครับ แซ่บครับ
ตดเหม็นคักล่ะ
เขาบ่ได้จอบมึงเด้อ มึงเบิ่งหน้าตาเขาก่อน
หลานเพิ่นบ่นได้ เพิ่นบ่นได้
กินเย็นเลยล่ะ กินยาลงแล้ว มันฮ้อนอีกก็กินยาอีก กินนมนะลูก
เด้ เหยียบไฟเต้นดอเต้นดองอยู่เลย มาหน่อยเหยียบไฟ เหยียบ เออ เอาใส่ เหยียบไปได้ก็เต้นดอเต้นดอง